สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของการวัดตำแหน่งที่ของข้อมูลนะคะ แบบแจกแจงความถี่ ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกันสองลักษณะ คือแจกแจงความถี่แบบทีละค่า และแจกแจงความถี่แบบเป็นอันตรภาคชั้นนะคะ ในการวัดตำแหน่งที่ยังจำได้ใช่ไหมคะ ในทางสถิติจะมีการบอกตำแหน่งที่ของข้อมูล โดยจะบอกนิยมบอกตำแหน่งในสามรูปแบบด้วยกันคือ หนึ่ง ควอไทล์นะคะ สอง เดไซล์ และ สาม คือเปอร์เซนไทล์นะคะการหาควอไทล์ เดไซล์ และเปอร์เซนไทล์ของข้อมูลแบบแจกแจงความถี่ทีละค่านะคะ สามารถดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนี้คือ หนึ่ง สร้างคอลัมน์ของความถี่สะสม สอง หาตำแหน่งของข้อมูล R เมื่อ N แทนจำนวนข้อมูลทั้งหมด สาม หาค่าของข้อมูลในตำแหน่งควอไทล์ที่ R เดไซล์ที่ R และก็เปอร์เซ็นต์หรือเปอร์เซนไทล์ที่ R นะคะ วิธีการหาตำแหน่งของควอไทล์ที่ R นะคะ ควอไทล์ที่ R จะหาจาก R คูณ N บวกหนึ่งส่วนด้วยสี่ตำแหน่งของเดไซล์ที่ R จะหาจาก R คูณ N บวกหนึ่งส่วนด้วยสิบ และตำแหน่งของเปอร์เซนไทล์ที่ R จะหาจาก R คูณ N บวกหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งร้อยนะคะ นักเรียนจะเห็นว่า สูตรที่ใช้ในการหาตำแหน่งของควอไทล์ เดไซล์ และเปอร์เซนไทล์นะคะ ของข้อมูลแบบแจกแจงความถี่ทีละค่า จะเป็นสูตรเดียวกับข้อมูลที่ไม่แจกแจงความถี่นะคะ ในตัวอย่างที่เจ็ดผลการทดสอบย่อยวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนห้องหนึ่งนะคะ ปรากฏผลดังตารางต่อไปนี้ก็คือได้สี่คะแนนมีทั้งหมดห้าคน ได้ห้าคะแนนมีสิบคน ได้หกคะแนนมีสิบสองคน ได้แปดคะแนนมีหกคน และได้เก้าคะแนนมีทั้งสิ้นเจ็ดคนนะคะ โจทย์สั่งให้หาค่าของควอไทล์ที่สามนะคะ เดไซล์ที่สี่ แล้วก็เปอร์เซนไทล์ที่หกสิบแปดนะคะ ขั้นที่หนึ่งของการหาควอไทล์ เดไซล์ และเปอร์เซนไทล์ของข้อมูลแจกแจงความถี่แบบทีละค่านะคะ คือต้องหาค่าของความถี่สะสมใช่ไหมคะ ความถี่สะสมของช่องแรกมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ความถี่สะสมของช่องแรกมีค่าเท่ากับห้าใช่ไหม ช่องถัดไปความถี่สะสมของช่องแรกนะคะ เท่ากับห้าจากห้ามาสะสมกับใครต่อคะห้ามาสะสมกับสิบอีกเป็นเท่าไหร่คะนักเรียน ห้าจากห้านะคะมาสะสมกับสิบอีกเป็นสิบห้าใช่ไหมคะนักเรียนห้านะ ห้าสะสมกับสิบอีกนะคะเป็นสิบห้าจากสิบห้าไปสะสมกับสิบสองอีกกลายเป็นยี่สิบเจ็ดจากยี่สิบเจ็ดไปสะสมกับอีกหกกลายเป็นสามสิบสามจากสามสิบสามสะสมกับอีกเจ็ดกลายเป็นเท่าไหร่คะ สี่สิบ พอหาค่าของความถี่สะสมได้แล้ว ความถี่สะสมจะบอกอะไรเราได้บ้างนะคะ ค่าของความถี่สะสมจะบอกค่าของอย่างช่องแรกใช่ไหมคะ ความถี่สะสมมีใส่ไว้ว่าเป็นเลขห้าใช่ไหมนักเรียนคะ ความถี่สะสมมีเป็นเลขห้าแปลว่าข้อมูลตัวที่หนึ่งถึงข้อมูลตัวที่ห้านะคะ จะมีค่าเท่ากับเลขสี่นะคะ ข้อมูลคือมีเลขสี่ทั้งหมดห้าตัว ก็คือตั้งแต่ตัวที่หนึ่งถึงตัวที่ห้า ชั้นที่สองบอกอะไรเราได้บ้าง ความถี่สะสมตัวที่สองจะบอกให้เรารู้ว่าข้อมูลตัวที่หกจนถึงข้อมูลตัวที่สิบห้านะคะ ก็จะเป็นเลขห้า ต่อมาช่องถัดไปจะทราบว่าข้อมูลตัวที่สิบหกจนถึงข้อมูลตัวที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ จะมีค่าเท่ากับหก ต่อไปข้อมูลตัวที่เท่าไหร่คะ ยี่สิบแปด จนถึงข้อมูลตัวที่สามสิบสามนะคะ จะมีค่าเท่ากับแปดนะ ช่องสุดท้ายนะคะ บอกเราว่าข้อมูลตัวที่สามสิบสี่นะคะ จนถึงข้อมูลตัวที่สี่สิบนะคะ จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากับเก้านะ อันนี้คือความหมายของความถี่สะสมที่เราสามารถแปลความได้ จากความถี่สะสมเราจะรู้ว่าข้อมูลทั้งหมดในนี้จะมีทั้งหมดกี่จำนวนคะ สี่สิบ จำนวนนะ ข้อมูลตรงนี้ก็คือ n มีค่าเท่ากับ สี่สิบ ขั้นถัดไปของเราคือต้องหาค่าของอะไรคะ ตำแหน่งของควอไทล์ที่สาม จากสูตรตำแหน่งของควอไทล์ที่ r มีค่าเท่ากับอะไรคะ r คูณ n บวกหนึ่งส่วนด้วยสี่ เพราะฉะนั้นตำแหน่งของควอไทล์ที่สามจึงมีค่าเท่ากับสามคูณสี่สิบบวกหนึ่งส่วนสี่ใช่ไหมคะ คำตอบจะได้เท่ากับ สามสิบจุดเจ็ดห้า ใน สามสิบจุดเจ็ดห้า ตัวนี้มันบอกอะไรเรา มันบอกเราให้ทราบว่าตำแหน่งที่เราต้องการก็คือควอไทล์ที่สามเนี่ยจะต้องอยู่ระหว่างข้อมูลตัวที่สามสิบนะคะ กับข้อมูลตัวที่สามสิบเอ็ดนะคะ จากตารางแจกแจงความถี่ในช่องของความถี่สะสม เราจะได้ว่า เราจะได้ว่านะคะ ข้อมูลตัวที่สามสิบของเราก็คือเลขแปด ข้อมูลตัวที่สามสิบเอ็ดของเราก็คือเลขแปดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อมูลตัวควอไทล์ที่สามของเราซึ่งเราหาตำแหน่งมาแล้ว มันตรงกับข้อมูลตัวที่ สามสิบจุดเจ็ดห้า นะคะ จะพบว่าข้อมูลที่สามสิบกับสามสิบเอ็ดไม่มีผลต่างเลย ถูกไหม ผลต่างเท่ากับศูนย์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่ สามสิบจุดเจ็ดห้า จึงมีค่าเท่ากับแปดด้วย เพราะฉะนั้นควอไทล์ที่สามของเราก็เลยมีค่าเท่ากับแปดนะคะ เอามาขั้นที่ข้อสองนะคะ ข้อสองบอกเราข้อสองใช่หาค่าของเดไซน์ที่สี่นะคะ ขั้นที่หนึ่งนักเรียนหาค่าของตำแหน่งของเดไซน์ที่สี่ก่อน ตำแหน่งของเดไซน์ที่สี่หาจากสูตรอะไรคะ ตำแหน่งของเดไซน์ที่สี่หาจากสูตร R คูณ N บวกหนึ่งส่วนด้วยสิบใช่ไหมคะแทนค่าลงไปตำแหน่งของเดไซน์ที่สี่ R เป็นสี่ N เป็นสี่สิบนะคะเพราะฉะนั้นเท่ากับสี่คูณสี่สิบบวกหนึ่งส่วนด้วยสิบเพราะฉะนั้นตำแหน่งของเดไซน์ที่สี่ก็คือ สิบหกจุดสี่ ใช่ไหมคะคือ สิบหกจุดสี่ เมื่อได้ค่าตำแหน่งของเดไซน์เป็น สิบหกจุดสี่ ตัวนี้หมายความว่าอะไรคะนักเรียนหมายความว่าค่าของข้อมูลหมายถึงค่าของข้อมูลนะคะในตำแหน่งของข้อมูลในเดไซน์ที่สี่จะอยู่ระหว่างข้อมูลตัวที่เท่าไหร่คะข้อมูลตัวที่สิบหกกับข้อมูลตัวที่สิบเจ็ดนะคะข้อมูลเดไซน์ที่สี่จะเป็นข้อมูลตัวที่ สิบหกจุดสี่ ข้อมูลตัวที่สิบหกของเราอยู่ในชั้นไหนคะ ข้อมูลตัวที่สิบหกของเรานะคะจะอยู่ในชั้นนี้ใช่ไหมคะก็คือข้อมูลตัวที่เท่าไหร่คะนักเรียนคือข้อมูลตัวที่ข้อมูลตัวนี้ก็คือข้อมูลตัวที่ สิบหกจนถึง ข้อมูลในชั้นนี้นะคะในอันตรภาคชั้นนี้ก็คือสิบหกจนถึงข้อ สิบหกจนถึงข้อมูลตัวที่เท่าไหร่คะยี่สิบเจ็ด นะคะ ข้อมูลตัวที่สิบหกจนถึงข้อมูลตัวที่ยี่สิบเจ็ดเพราะฉะนั้นข้อมูลตัวที่สิบหกของเราก็คือเลขอะไรคะนักเรียน ข้อมูลตัวที่สิบหกของเราก็คือ ยี่สิบข้อมูลตัวที่สิบหกของเราจะมีค่าเท่ากับหกข้อมูลตัวที่สิบเจ็ดของเราก็มีค่าเท่ากับหกปรากฏว่ามันไม่มีผลต่างใช่ไหมข้อมูลตัวที่สิบหกกับสิบเจ็ดเท่ากันเพราะฉะนั้นตำแหน่งของเดไซน์ที่สี่ค่าของเดไซน์ที่สี่ก็เลยมีค่าเท่ากับหกนะคะ ต่อมาค่ะเขาต้องการหาค่าของเปอร์เซนไทล์ที่หกสิบแปดนะคะตำแหน่งเราก็ไปหาตำแหน่งของเปอร์เซนไทล์ที่หกสิบแปดก่อนตำแหน่งของเปอร์เซนไทล์ที่หกสิบแปดนะคะจากสูตรตำแหน่งของเปอร์เซนไทล์ที่ R เท่ากับ R คูณ N บวกหนึ่งส่วนด้วยร้อยนะคะ R ในที่นี้มีค่าเท่ากับหกสิบแปด N มีค่าเท่ากับสี่สิบนะคะเพราะฉะนั้นตำแหน่งของเปอร์เซนไทล์ที่หกสิบแปดจะเท่ากับหกสิบแปดคูณสี่สิบบวกหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งร้อยเพราะฉะนั้นเปอร์เซนไทล์ที่หกสิบแปดจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดแปด เมื่อมีค่าเท่ากับ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดแปด ข้อนี้บอกเราอ่าแปลความหมายจากตรงนี้นะคะแปลว่าเปอร์เซนไทล์เปอร์เซนไทล์ที่หกสิบแปดของเราต้องอยู่ระหว่างข้อมูลตัวที่เท่าไหร่คะนักเรียนต้องอยู่ระหว่างข้อมูลตัวที่ยี่สิบเจ็ดกับข้อมูลตัวที่ยี่สิบแปดแล้วข้อมูลตัวที่ยี่สิบเจ็ดของเราล่ะอยู่ในตำแหน่งไหนข้อมูลตัวที่ยี่สิบเจ็ดของเราใช่ไหมคะ ข้อมูลตัวที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ข้อมูลตัวที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ จากอันตรภาคชั้นนี้นะคะ เราจากการหาความถี่สะสมมา เราจะทราบว่าข้อมูลตัวที่ สิบหก จนถึงข้อมูลตัวที่ ยี่สิบเจ็ด จะมีค่าเท่าไหร่คะ หก ข้อมูลตัวที่ ยี่สิบแปด จนถึงข้อมูลตัวที่ สามสิบสาม นะคะ จะมีค่าเท่ากับ แปด เพราะฉะนั้นนักเรียนจะได้นักเรียนจะได้ว่าข้อมูลตัวที่ ยี่สิบเจ็ด ของเราคือเท่าไหร่คะ คือ หก ข้อมูลตัวที่ ยี่สิบแปด ของเราคือใครคะ ข้อมูลตัวที่ ยี่สิบแปด ของเราก็คือ แปด แต่ข้อมูลตำแหน่งของควอไทล์เปอร์เซนไทล์ที่ หกสิบแปด ของเราก็คือเปอร์เซนไทล์นะคะที่ หกสิบแปด คือข้อมูลตัวที่ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดแปด จะเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นตามสูตรเปอร์เซนไทล์ที่ หกสิบแปด นะคะ เปอร์เซนไทล์ที่ หกสิบแปด จะต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับข้อมูลตัวที่ ยี่สิบเจ็ด คือ หก บวกกับอะไรคะ บวกกับผลต่างของตำแหน่ง หก กับตัวที่ ยี่สิบเจ็ด กับ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดแปด มันจะต่างกันอยู่เท่าไหร่คะ ศูนย์จุดแปดแปด ค่าของมันต่างกันอยู่เท่าไหร่ หก กับ แปด มีค่าต่างกันอยู่ สอง นะคะอ่ะทีนี้มาคำดูคำนวณค่านะคะ ตำแหน่งที่ของเปอร์เซนไทล์ที่ หกสิบแปด คือ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดแปด เพราะฉะนั้นมันจะมีค่าเท่ากับ ค่าตำแหน่งที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ บวกกับตำแหน่งที่ต่างกันคูณกับค่าที่ต่างกัน เมื่อกี้ตำแหน่งของที่ ยี่สิบเจ็ด ของเราก็คือ หก ใช่ไหมคะ ตำแหน่งที่ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดแปด กับตำแหน่งที่ ยี่สิบเจ็ด ต่างกันอยู่ ศูนย์จุดแปดแปด ค่ามีค่าต่างกันระหว่าง หก กับ แปด มีค่าต่างกันอยู่ สอง นะคะ เพราะฉะนั้นเปอร์เซนไทล์ที่ หกสิบแปด ของเราจึงมีค่าเท่ากับ เจ็ดจุดเจ็ดหก นะคะ เพราะฉะนั้นดังนั้นเปอร์เซนไทล์ที่ หกสิบแปด จะมีค่าเท่ากับ เจ็ดจุดเจ็ดหก นะคะ ต่อมาวิธีการหาวิธีการหาตำแหน่งหาควอไทล์ เดไซน์และเปอร์เซนไทล์ของตารางแจกแจงความถี่แบบเป็นอันตรภาคชั้นนะคะ ขั้นที่หนึ่งของเราวิธีการนะคะ ให้สร้างตารางแจกแจงความถี่สะสมนะคะ แบบน้อยกว่า จากนั้นหาตำแหน่งของข้อมูลเมื่อ R แทนจำนวนข้อมูลทั้งหมด จากนั้นก็หาค่าของข้อมูลในตำแหน่งควอไทล์ที่ R เดไซน์ที่ R หรือเปอร์เซนไทล์ที่ R นะคะ วิธี การหาค่าการคำนวณหาค่าตำแหน่งของข้อมูลแบบข้อมูลแบบแจกแจงความถี่เป็นอันตรภาคชั้นนะคะ ตำแหน่งของควอไทล์ที่ R จะหาจาก R คูณ N บวก R คูณ N ส่วนด้วย สี่ ตำแหน่งของเดไซน์ที่ R จะหาจาก R คูณ N ส่วนด้วย สิบ ตำแหน่งของเปอร์เซนไทล์ที่ R จะหาจาก R คูณ N ส่วนด้วย หนึ่งร้อย นะคะ จากนั้นเราก็มาแทนค่าลงไปในสูตรนะคะ สูตรในการหาควอไทล์ที่ R จะเท่ากับ L บวก R คูณ N ส่วน สี่ ลบด้วยซิกมา เอฟ แอล คูณกับ I ส่วนด้วย F คูณของ คิว อาร์ นะคะ สูตร สาม สูตรนี้นะคะ เป็นสูตรในการหาควอไทล์ เดไซน์ และเปอร์เซนไทล์ สัญลักษณ์แต่ละตัวแทนอะไร L แทนขอบล่างของชั้นที่ quartile decile และ percentile อยู่นะคะ R คือตำแหน่งนะคะ N คือข้อมูลทั้งหมด sigma เอฟ แอล คือความถี่สะสมนะคะ อันตรภาคชั้นที่มีคะแนนต่ำกว่านะคะ ต่ำกว่าชั้นที่ quartile ที่ R decile ที่ R และ percentile ที่ R อยู่นะคะ F เล็ก คิว อาร์ ก็คือความถี่ของอันตรภาคชั้นที่ quartile decile และ percentile อยู่ I แทนอะไรคะ ความกว้างของอันตรภาคชั้นที่ quartile decile และ percentile อยู่นะคะ ตัวอย่างที่ แปด นะคะกำหนดข้อมูลดังตาราง แสดงวิธีการหาค่าของควอไทล์ที่ สาม บวกเดไซน์ที่ สี่ บวก สอง เท่าของเปอร์เซนไทล์ที่ หกสิบสอง นะคะ ขั้นที่ หนึ่ง ของเราต้องการหาค่าของความถี่สะสมใช่ไหมคะ ความถี่สะสมของแต่ละอันตรภาคชั้นนะคะ แต่ละอันตรภาคชั้นออกมา ชั้นแรกมีความถี่สะสมเป็น สอง อันตรภาคชั้นที่ สอง สะสมมากับ สอง มาสะสมกับ หก เป็น แปด นะคะ แปด มารวมกับ เก้า จะกลายเป็น สิบเจ็ด สิบเจ็ด มารวมกับ สิบห้า จะกลายเป็น สามสิบสอง นะคะ จาก สามสิบสอง มารวมกับ สิบเอ็ด จะกลายเป็น สี่สิบสาม จาก สี่สิบสาม มารวมกับอีก สี่ จะกลายเป็น สี่สิบเจ็ด แล้วก็จาก สี่สิบเจ็ด มารวมกับ สาม อีกกลายเป็นเท่าไหร่คะ ห้าสิบ ใช่ไหมคะ ทีนี้จากความถี่สะสมที่เราหาค่ามาได้ มันบอกอะไร บอกตำแหน่งของข้อมูลในตำแหน่งต่างๆให้เราทราบนะคะ อย่างเช่น ข้อมูลในอันตรภาคชั้นแรกของเราตัวแรกเนี่ย ในอันตรภาคชั้นแรกนะคะ อันตรภาคชั้นแรกของเราเนี่ยมีความถี่สะสมเป็น สอง แปลว่าข้อมูลในตำแหน่งที่ หนึ่ง ถึงตำแหน่งที่ สอง นะคะ จะอยู่ในอันตรภาคชั้น สามสิบเอ็ด ถึง สี่สิบ ข้อมูลในตำแหน่งที่ สาม จนถึงข้อมูลในตำแหน่งที่ แปด ของเราจะอยู่ในอันตรภาคชั้น สี่สิบเอ็ด จนถึง ห้าสิบ ต่อมาข้อมูลตัวที่ เก้า นะคะ จนถึงข้อมูลตัวที่ สิบเจ็ด จะอยู่ในอันตรภาคชั้น ห้าสิบเอ็ด จนถึง หกสิบ ต่อมาตัวที่ สิบแปด นะคะ ถึงตัวที่ สามสิบสอง ของเราจะอยู่ในอันตรภาคชั้น หกสิบเอ็ด ถึง เจ็ดสิบ ต่อมาตัวที่ สามสิบสาม นะคะ ถึงตัวที่ สี่สิบสาม ข้อมูลนะ ในตำแหน่งที่ สามสิบสาม จนถึง สี่สิบสาม จะอยู่ในอันตรภาคชั้น เจ็ดสิบเอ็ด จนถึง แปดสิบ ต่อไปข้อมูลตัวที่เท่าไหร่คะ ข้อมูลตัวที่ สี่สิบสี่ จนถึงข้อมูลตัวที่ สี่สิบเจ็ด ในตำแหน่งที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ จะอยู่ในอันตรภาคชั้น แปดสิบเอ็ด ถึง เก้าสิบ และอันตรภาคชั้นสุดท้ายจะมีข้อมูลในตำแหน่งที่เท่าไหร่คะ สี่สิบ สี่สิบแปด จนถึงเท่าไหร่คะ ห้าสิบ จะอยู่ในอันตรภาคชั้นสุดท้ายนะคะ ก็คือชั้น เก้าสิบเอ็ด จนถึง หนึ่งร้อย ทีนี้เรามาลองมาหาทีละค่าพร้อมๆกันนะคะ ข้อที่หนึ่งเราเราเราต้องการหาค่าของควอไทล์ที่ สาม ก่อน เพราะฉะนั้นหาตำแหน่งของควอไทล์ที่ สาม นะคะ โดยหาจากสูตรตำแหน่งควอไทล์ที่ R เท่ากับ R คูณ N ส่วนด้วย สี่ นะคะ R มีค่าเท่ากับ สาม N มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ห้าสิบ เพราะฉะนั้นแทนค่าในสูตรลงไป ตำแหน่งของควอไทล์ที่สามจะเท่ากับ สาม คูณกับ ห้าสิบ ส่วนด้วย สี่ จะได้ค่าออกมามีค่าเท่ากับ สามสิบเจ็ดจุดห้า สามสิบเจ็ดจุดห้า แปลว่าควอไทล์ที่สามคือข้อมูลในตำแหน่งที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า แล้วข้อมูลในตำแหน่งที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า อยู่ในอันตรภาคชั้นไหนคะ เห็นไหมคะ อยู่ในอันตรภาคชั้น เจ็ดสิบเอ็ด จนถึง แปดสิบ เพราะในอันตรภาคชั้น เจ็ดสิบเอ็ด ถึง แปดสิบ บรรจุข้อมูลตั้งในตำแหน่งที่ สามสิบสาม จนถึง สี่สิบสาม นะคะ จากเมื่อเราทราบอันตรภาคชั้นแล้ว เราก็มาแทนค่าในสูตรเพื่อหาค่าของควอไทล์ที่สามนะคะ สูตรของควอไทล์ที่สามนะคะ ควอไทล์ที่ R จะเท่ากับ L บวกกับ อาร์ เอ็น ส่วนสี่ ลบกับ ซิกมา เอฟ แอล คูณกับ I ส่วนด้วย F ส่วน F คิว อาร์ นะคะ มาหาค่าแต่ละตัวพร้อมๆกันนะคะ L คืออะไร L คือขอบล่างของชั้นที่ควอไทล์ที่สามอยู่ใช่ไหมคะ L คือขอบล่างของชั้นที่ควอไทล์ที่สามอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าควอไทล์ที่สามของเราอยู่ในอันตรภาคชั้นเท่าไหร่คะ เจ็ดสิบเอ็ด จนถึง แปดสิบ นะ ควอไทล์ที่สามของเราอยู่ในชั้นอันตรภาคชั้น เจ็ดสิบเอ็ด จนถึง แปดสิบ เพราะฉะนั้นขอบล่างก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ขอบล่างของอันตรภาคชั้นนี้ก็จะมีค่าเท่า L นะ L ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ เจ็ดสิบจุดห้า นะ ดูสัญลักษณ์ทีละตัวไปพร้อมๆกันนะคะ สัญลักษณ์ตัวที่สองที่เราต้องการก็คือ ซิกมา เอฟ แอล ซิกมา F ใหญ่ F ซิกมา เอฟ แอล ก็คือความถี่สะสมของชั้นที่ทำไมคะ ต่ำกว่าชั้นที่ควอไทล์ที่สามอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า ซิกมา เอฟ แอล ของเรามีค่าเท่าไหร่คะนักเรียน ความถี่สะสมของชั้นที่ต่ำกว่าชั้นที่มัธยฐาน เอ้ย ชั้นที่ควอไทล์ที่สามอยู่ใช่ไหมคะ มีค่าเท่ากับ นี่เลยค่ะ ความถี่สะสมของของนะคะ ความถี่สะสมของชั้นที่มีต่ำกว่าชั้นที่ควอไทล์ที่สามอยู่ มีค่าเท่ากับ สามสิบสอง เพราะฉะนั้นซิกมา เอฟ แอล นะคะ เท่ากับ สามสิบสอง สัญลักษณ์อีกตัวหนึ่งที่นักเรียนเห็นในสูตรก็คือ F เล็ก คิว อาร์ นั่นคือความถี่ของชั้นที่ควอไทล์ที่สามอยู่ เพราะฉะนั้นความถี่ของชั้นที่ควอไทล์ที่สามอยู่มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ สิบเอ็ด ตัวนี้ก็คือ F ของความถี่ของชั้นที่ควอไทล์ที่สามอยู่นะคะ เอาค่าต่างๆไปแทนในสูตร L มีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบจุดห้า R มี อาร์ เอ็น ส่วนสี่ เราหามาแล้วจากข้างบนมีค่าเท่าไหร่คะ สามสิบเจ็ดจุดห้า ซิกมา เอฟ แอล มีค่าเท่ากับ สามสิบสอง I คือความกว้างของอันตรภาคชั้น เจ็ดสิบเอ็ด จนถึง แปดสิบ มีความกว้างอยู่เท่าไหร่คะ สิบ นะ แทนค่าในสูตรลงไปนะคะ จะได้ค่าของควอไทล์ที่สามออกมามีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบ ห้าจุดห้า นะคะ ได้ไปหนึ่งค่าแล้ว ควอไทล์ที่สาม ค่าอื่นๆก็ดำเนินการตามขั้นตอนเดิมค่ะ หาเดไซน์ที่สี่ใช่ไหมคะ ตำแหน่งของเดไซน์ที่สี่หาจากอะไร ตำแหน่งของเดไซน์ที่ R หาจาก R คูณ N ส่วนด้วย สิบ R มีค่าเท่ากับ สี่ N มีค่าเท่ากับ ห้าสิบ แทนค่าเพื่อหาตำแหน่งของเดไซน์ที่สี่จะเท่ากับ สี่ คูณกับ ห้าสิบ ส่วนด้วย สิบ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ยี่สิบ แปลว่าเดไซน์ที่สี่ก็คือข้อมูลตัวที่เท่าไหร่คะ เราจะได้ว่าเดไซน์ที่สี่ก็คือข้อมูลตัวที่ ยี่สิบ แล้วข้อมูลตัวที่ ยี่สิบ ของเราอยู่ในอันตรภาคชั้นไหน ข้อมูลตัวก็ไปดูที่ช่องของความถี่สะสมใช่ไหมคะ ไปดูช่องความถี่สะสม เราจะพบว่าในช่องนี้นะคะ ข้อมูลตัวที่ สิบแปด จนถึงข้อมูลตัวที่เท่าไหร่คะ สามสิบสอง จะอยู่ในอันตรภาคชั้น หกสิบเอ็ด จนถึง เจ็ดสิบ นะคะ เมื่อเราหาชั้นของเดไซน์ที่สี่ได้แล้ว เราก็ไปแทนค่าในสูตรตามสูตรนะคะ หกสิบเอ็ด จนถึง เจ็ดสิบ มีความกว้างของอันตรภาค มีขอบล่างอยู่เท่าไหร่คะ ขอบล่างของชั้นนี้จะมีค่าเท่ากับ หกสิบ นะคะ ขอบล่างของชั้นนี้จะมีค่าเท่ากับ หกสิบจุดห้า ความกว้างของอันตรภาคชั้นนี้ก็คือตัวอะไรคะ ตัว I จะมีค่าเท่ากับ สิบ ใช่ไหมคะ ต่อมาความถี่สะสมนะคะของชั้นที่ต่ำกว่าเดไซน์ที่สี่อยู่ เดไซน์ที่สี่อยู่ในชั้น หกสิบเอ็ด ถึง เจ็ดสิบ เพราะฉะนั้นชั้นที่ต่ำกว่าเดไซน์ที่สี่อยู่ก็เลยเป็นชั้น ห้าสิบเอ็ด จนถึง หกสิบ นะคะ เพราะฉะนั้นค่านี้ก็คือค่าของใครคะ ซิกมาของ เอฟ แอล นะคะ ต่อมาอีกตัวหนึ่ง เราต้องการความถี่ของชั้นที่เดไซน์ที่สี่อยู่นะคะ เดไซน์ที่สี่อยู่ในชั้น หกสิบเอ็ด ถึง เจ็ดสิบ เพราะฉะนั้นความถี่ของชั้นที่เดไซน์ที่สี่อยู่ก็เลยกลายเป็นตัวนี้นะคะ ก็คือมีค่าตัวนี้ก็คือค่าของ ค่าของนะคะ F ของเดไซน์ที่สี่ก็คือความถี่ของชั้นที่เดไซน์อยู่ เอากลับไปเอาค่าต่างๆเหล่านี้ไปแทนในสูตรนะคะ เดไซน์ที่สี่จึงมีค่าเท่ากับ หกสิบจุดห้า บวกกับ อาร์ เอ็น ส่วนสิบ ซึ่งเราหามาข้างบนแล้วก็คือ ยี่สิบ ลบความถี่สะสมของชั้นก่อนหน้าที่เราหามาแล้วก็คือ สิบเจ็ด I คือความกว้าง เอฟ ดี ก็คือ สิบห้า แทนค่าออกมาจะได้ค่าของเดไซน์ที่สี่มีค่าเท่ากับ หกสิบสองจุดห้า นะคะ ต่อไปเรามาหาเปอร์เซนไทล์ที่ หกสิบสอง นะคะ เปอร์เซนไทล์ที่ หกสิบสอง ตำแหน่งของเปอร์เซนไทล์ที่ R จะเท่ากับ R คูณกับ N ส่วนด้วย หนึ่งร้อย นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องการตำแหน่งของเปอร์เซนไทล์ที่ หกสิบสอง จึงเท่ากับ หกสิบสอง คูณกับ ห้าสิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ สามสิบเอ็ด แปลว่าเปอร์เซนไทล์ที่ หกสิบสอง จะตรงกับข้อมูลตัวที่ สามสิบเอ็ด อ่ะแล้วข้อมูลตัวที่ สามสิบเอ็ด อยู่ในอันตรภาคชั้นไหน ข้อมูลตัวที่ สามสิบเอ็ด เราก็ไปดูในช่องไหนคะ ความถี่สะสมนะ เราจะไปดูในช่องของความถี่สะสมหาได้ใช่ไหมคะ ความถี่สะสมของเรา เราจะได้ว่า เราจะพบว่าข้อมูลตัวที่ สามสิบเอ็ด จะอยู่ในอันตรภาคชั้นไหนคะ หกสิบเอ็ด ถึง เจ็ดสิบ เพราะในอันตรภาคชั้นนี้จะบรรจุข้อมูลที่อยู่ในตำแหน่งที่เท่าไหร่คะ จะบรรจุข้อมูลที่อยู่ในตำแหน่งที่ สิบแปด นะคะ จะบรรจุข้อมูลที่อยู่ในตำแหน่งที่ สิบแปด ที่ สิบแปด นะคะ ถึงข้อมูลตัวที่ สามสิบสอง แต่ตำแหน่งที่เราต้องการก็คือข้อมูลในตำแหน่งที่เท่าไหร่คะ สามสิบเอ็ด นะ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าคอไทยตกลงว่าเปอร์เซนไทล์ที่ หกสิบสอง เปอร์เซนไทล์ที่ หกสิบสอง ก็คือข้อมูลตัวที่เท่าไหร่คะ สามสิบเอ็ด เปอร์เซนไทล์นะคะ เมื่อกี้ครูพูดผิด เปอร์เซนไทล์ที่ หกสิบสอง คือข้อมูลตัวที่ สามสิบเอ็ด จะอยู่ในอันตรภาคชั้น หกสิบเอ็ด จนถึง เจ็ดสิบ นะคะ จากนั้นก็มาหาค่าต่างๆในสูตร หกสิบเอ็ด จนถึง เจ็ดสิบ นะคะ มีขอบล่างเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน หกสิบเอ็ด จนถึง เจ็ดสิบ นะคะ จะมีขอบล่างเท่ากับเท่าไหร่คะ ขอบล่างของอันตรภาคชั้นนี้จะมีค่าเท่ากับ หกสิบ จุด ใช่ค่ะ ขอบล่างของอันตรภาคชั้นนี้นะคะ จะมีค่าเท่ากับ ขอบล่างอันตรภาคชั้นนี้มีค่าเท่าไหร่คะ หกสิบจุดห้า ความกว้างของอันตรภาคชั้นล่ะคะ หกสิบเอ็ด จนถึง เจ็ดสิบ จะมีความกว้างอยู่เท่ากับเท่าไหร่ สิบ นะคะ ต่อมาความถี่สะสมของชั้นก่อนหน้าชั้นที่เปอร์เซนไทล์ที่ หกสิบแปด อยู่ก็คือใครคะ สิบเจ็ด ตำแหน่งนี้ก็คือซิกมาของ เอฟ แอล นะคะ เพราะฉะนั้นซิกมาของ เอฟ แอล มีค่าเท่ากับ สิบเจ็ด ต่อไป F นะคะ สิบ หาค่าความถี่ของชั้นที่เปอร์เซนไทล์ที่เปอร์เซนไทล์ที่ หกสิบสอง อยู่ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ สิบห้า ตัวนี้ก็คือความถี่ของชั้นที่เปอร์เซนไทล์ที่ หกสิบสอง อยู่ พอได้ค่าต่างๆครบถ้วนแล้วเอากลับไปแทนในสูตรนะคะ เพราะฉะนั้นเปอร์เซนไทล์ที่ หกสิบสอง จะเท่ากับ หกสิบจุดห้า บวกกับนะคะ อาร์ เอ็น ส่วนร้อยหามาแล้วคือ สามสิบเอ็ด นะคะ ซิกมา เอฟ แอล ก็คือเท่าไหร่คะ สิบเจ็ด นะคะ I คือ สิบ F ของ พี อาร์ เท่ากับ สิบห้า จะได้ค่าของเปอร์เซนไทล์ที่ หกสิบสอง ออกมามีค่าเท่ากับ หกส สิบเก้าจุดแปดสาม นะคะ ได้ครบหมดแล้วทั้ง quartile decile และ percentile นะคะ เราก็มาแทนค่าในสิ่งที่โจทย์ถามคือ ควอไทล์ที่สาม บวก decile ที่สี่ บวก สอง เท่าของ เปอร์เซนไทล์ที่ หกสิบสอง นะคะ ควอไทล์ก็เลยมีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบห้าจุดห้า บวก หกสิบสองจุดห้า บวก สอง เท่าของ หกสิบเก้าจุดแปดสาม คำตอบจึงมีค่าเท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหก นะคะ หกหก นะคะ จากตัวอย่างทั้งหมดนะคะที่ได้กล่าวไปนักเรียนจะได้ศึกษาเกี่ยวกับการหาค่าของ ควอไทล์ decile แล้วก็ เปอร์เซนไทล์ นะคะ ของข้อมูลที่แจกแจงความถี่ทั้งแบบแจกแจงความถี่ทีละค่า แล้วก็แจกแจงความถี่เป็นอันตรภาคชั้นนะคะ มีสูตรบางอย่างปรากฏให้นักเรียนต้องไปท่องจำกันเพิ่มมากขึ้นนะคะ ให้นักเรียนหมั่นทบทวนสูตรนะคะ แล้วก็หาตัวอย่างโจทย์ฝึกฝนเพิ่มเติมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ